สวัสดีครับทุกคนทุกคนวันนี้ผมไม่ใช่กำลังจะไปกินอาหารฟรีนะครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ใช่ไปกินอาหารที่ร้านข้างข้างซอยแล้วก็ข้างข้างถนนนะครับทุกคนวันนี้ผมจะไปกินอาหารไทยอยู่ที่เครื่องบินนะครับทุกคน เพราะว่าผมจะไปต่างประเทศทุกคนคอมเมนต์ด้วยผมกำลังจะไปประเทศอะไรโลโก้ผมจะไปโลโก้ผมจะกินอาหารที่ประเทศนู้นเยอะๆแล้วก็ผมจะทำวิดีโอเยอะๆแบบทุกแบบทุกที่ผมไปผมจะทำนะครับคนที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาผมจะลงวิดีโอจะได้โทรศัพท์จะเตือนวิดีโอมาใหม่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมจะเข้าบ้านเบนฮัลโหลเบนสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงผมไปคนเดียว
รู้สึกว่าฉันต้องอยู่ตรงนี้คนเดียวใจหายใช่
ใจให้ใจให้แต่ไม่เป็นไรเราจะเจอกันไหมเร็วๆนี้โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านเบนแล้วก็เราจะเก็บกระเป๋าใส่ในรถแล้วก็ไป
สนามบิน
สนามบินนะจ้าแล้วก็วันนี้ลงกินอาหารในเครื่องเขาให้อะไรบ้างโอเค
อ่า อ่า
โอเค
อ่า
let's go ทุกคน
ไปกินข้าวที่สูงเหรอ
ใช่กินข้าวที่บนนู่น
บนฟ้า
ไม่กินข้าวตรงนี้แล้วโอเคเบื่อแล้วนะแต่ไม่เบื่อเดี๋ยวผมจะกินถุงอาหารไทยด้วยแต่เราจะไปประเทศอะไรเดี๋ยวเป็นเซอร์ไพรส์นะครับทุกคนโอเค let's go โอเคทุกคนตอนนี้นั่งในรถแล้วนะครับ ของก็ใส่ในรถเต็มเลยตอนนี้ผมกำลังจะไป สนามบินนะครับเดี๋ยว เจอกันที่นู่นนะครับ ทุกคนประมาณถึงสนามบินแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมรีบรีบวันนี้ผมรีบมากแต่มีรถติดด้วยมีฝนตกด้วยเวลาเรามีรีบจะมีมารเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรสุดท้ายเราพี่เลี้ยงให้เราแบบสุดยอดมากตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะขนของผมมีกระเป๋าใหญ่ๆสองใบ แล้วก็ผมจะเจอกันทุกคนเวลาผมนั่งในเครื่องแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันในเครื่องแล้วก็ลองชิมอาหารในเครื่องโอเค นี่ ตอนนี้ผมนั่งในเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางแต่วันนี้เครื่องแน่นมากแบบ รู้สึกร้อน ผมจะบินสี่ชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้วก็ถึงประเทศผมนะครับ แต่เวลาเราจะได้อาหารผมจะให้ดูทุกคนแบบผมได้อะไรบ้างโอเค อันนี้ให้ทุกคนดูแบบวันนี้แน่นมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวถึงที่นู่นไม่ใช่เดี๋ยวอาหารผมมาแล้วก็กินด้วยกันนะครับโอเค
สี่ชั่วโมงสิบนาที ขอเรียนให้ทราบว่าการบินไทยเป็นสายการบินปลอดบุหรี่ เราขอสงวนสิทธิ์ที่จะระงับการบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือผู้ที่มีอาการมึนเมา และไม่อนุญาตให้ท่านนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มเองในระหว่างที่เรียน สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะซื้อสินค้าตลอดเที่ยวบิน ท่านจะพบรายการสินค้าพร้อมใบสั่งซื้อในกระเป๋าหน้าที่นั่ง หากท่านประสงค์จะซื้อสินค้า กรุณาติดต่อลูกเรือ เราจะหยุดการจำหน่ายสินค้า เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนเครื่องลงค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้
ทุกคนตอนนี้ผมดูหนังอยู่แต่หูผม ไปแล้วผมยังใส่หูฟังแต่ หูดับไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้หอมมาก อาหารมาแล้วนะครับ เราจะรอเราก็ดูเราได้อะไรบ้าง โอเคทุกคนของเราอาหารเป็น มาแล้วนะครับเรามีสองแบบมีไก่ด้วยแล้วก็มีอาหารทะเลด้วยแต่ผมเลือกมา อ่าไก่เราจะดูนะมีหลายอย่างมากๆนะครับ มี ขนมปังก็ทำแม่แน่นมากแบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้เรามีไส้กรอก โอ้ตรงนี้มี ขนมไทยโบราณผมจำได้ขนมอันนี้ อ่าอันนี้ผมจะกินแน่นอน แล้วก็ตรงนี้เรามี เม็ดมะม่วง น้ำเปล่า แล้วก็ มีหน่อย อันนี้มีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เราจะดูใน กล้องอันนี้มีอะไรเนี่ย หนึ่งสองสาม อ๋อผัดไทยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ทุกคนไม่น่าเชื่อผมจะ กินผัดไทยได้ในเครื่องอ่ะโอเคเราจะลองชิมนะเป็นรสชาติแบบไหนอ่ะ เราจะลองชิมไก่ก่อนไก่แบบนุ่มมากเลยอ่ะ อืม ไก่นุ่มหอมนะ ก็มาเลยมาเลยเส้น โอเค อืม เต้าหู้ อร่อยอยู่แต่ เวลากินผัดไทยข้างทางถนน อันนั้นอร่อยกว่า ถ้าไม่ใช่ถนนก็ข้างถนนก็นั้นอร่อยกว่า อันนี้อร่อยอีกแบบนึงนะแบบไม่เผ็ดแบบ โอเค เราจะลองชิมไวน์สีขาวด้วยนะครับเนี่ยครับอ๋อ ขอบคุณครับ ครับ โอเคทุกคน โอ้ หอม หอมมาก ครับ โอเคเราจะลองชิม ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ขอบคุณมาก อืม ชนแก้วทุกคน โอ้ แรงมากทุกคน โอเคกินข้าวต่อนะ ทุกคนตอนนี้ผมกินผัดไทยหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมหิวมาก ตอนนี้ผมจะลองชิมเป็น ไส้กรอก ไส้กรอกไก่ แบบสดชื่นมากมีมะเขือเทศด้วย เราจะลองชิมคำใหญ่ๆนะ อืม หมูออกเปรี้ยวๆสดชื่นมาก แล้วตรงนี้ผมกินข้าวแบบไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าแคบมาก แล้วก็ดูไม่เนียน แต่ไส้กรอกอร่อยแบบออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย ผมกินหมดทุกอย่างเห็นไหมผมหิวจัดหิวมากๆมานะ ตอนนี้ผมจะกินขนมมานี่แต่ผมใช้ช้อนใช้ส้อมอย่างเดียวนะช้อนนั้นผมแบบเปิดเลย อ่า แต่จริงๆทำวิดีโอไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ขอโทษนะเราจะกลับมา โอ้ มีมะพร้าว อืม มีข้าวเหนียวด้วย อันนี้มีมะพร้าวไก่อันนี้มีข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ถั่วเหลือง ทุกอย่างอร่อยมากแบบรสชาติแบบ ทุกอย่างหอม อร่อย ทุกคนผมขออนุญาตนะแบบกินข้าวไม่ถนัดแล้วก็ถ่ายวิดีโอไม่ถนัดเดี๋ยวผมกินข้าวหมดทุกอย่างแล้วก็บอกอร่อยไหมโอเค